เนี่ยพี่แล้วเราทำเองอ่ะเวลาเราไปซื้อเขาเขาชอบหวงไส้เราไงเราทำเองดีกว่า ไข่ยัดไส้เนี่ยมันมีเคล็ดลับอยู่ไม่มากอันดับแรกเรามาเริ่มจากทำไส้ก่อนเลยเราทำไส้แล้วพักเอาไว้ผมเราก็จะมาเตรียมมะเขือเทศกันก่อนหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋า นะครับผมแบบนี้ ง่ายๆ ไม่ไม่ต้องเล็กไม่ต้องเล็กมากก็ได้พี่เพราะเดี๋ยวผัดผัดไปมันก็จะแหลกๆไปหน่อยนึงอยู่แล้วนะ มะเขือเทศหนึ่งลูกกับหอมใหญ่ครึ่งลูกนะครับจากนั้นก็หอมใหญ่ต่อครับ หอมใหญ่นี้ต้องเล็กๆหน่อยยิ่งถ้าจะทำให้เด็กกินนี่ต้องเล็กๆแล้วสองอันนี้รวมกันได้เลยนะพี่เอารวมกันไปได้เลยเดี๋ยวเราผัดผัดนานๆผัดให้มันแหลกไปเลยพี่ นะครับอันนี้เป็นเป็นทริคหนึ่งที่ผมได้มาจากเอ่อพี่ท่านหนึ่งที่เขาทำร้านอาหารนะเขาจะพยายามปรุงเครื่องปรุงไว้ก่อนเขาบอกว่าปรุงเครื่องปรุงไว้ก่อนอย่าไปปรุงในกระทะเวลาไปปรุงในกระทะบางทีเวลาเรารีบหรือเราอะไรจะทำให้เรากะผิดพลาดหนึ่งจานนะครับปรุงนะครับซอสมะเขือเทศหนึ่งช้อนโต๊ะครับ ทีผมก็กะเอาเขาก็เลยบอกว่าเวลาเราไปปรุงอ่ะผมว่าพี่ๆใครๆหลายคนเป็นเคยเป็นไหม เวลาผัดไปแล้วปรุงไปแล้วมันพวดอ่ะต้องมี เขาบอกให้ปรุงไว้ก่อนแบบนี้เวลามันจะตักออกมันจะอะไรมันจะง่าย น้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับน้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ อ่า อันนี้ช้อนมันไม่ใช่ช้อนโต๊ะผมก็ตักเยอะหน่อยนะ แม็กกี้หรือว่าซอสถั่วเหลืองครึ่งช้อนโต๊ะ เอาละกระผัดตัวหอมใหญ่กับมะเขือเทศให้มันสุกๆเละๆเลยพี่แล้วมันจะอร่อยถ้ามันแห้งไปพี่เติมน้ำนิดๆได้นะ ผมเติมน้ำนิดหน่อยอย่าเยอะนะอย่าเยอะเพราะว่าถ้าไข่ยัดไส้ไส้มันแฉะมันจะห่อยากนะครับนี่คือเคล็ดลับที่หนึ่งนะ การทำให้ไข่ยัดไส้อร่อยนะครับหอมใหญ่กับมะเขือเทศควรจะถูกผัดจนสุกมากๆจนสุกแบบเละ นะครับถึงจะอร่อยนะครับใส่หมูแล้วครับ ใส่หมูแล้วนะครับใส่เครื่องปรุงตามได้เลยนะครับ อย่าให้หมูมันสุกจนหมดแล้วใส่เครื่องปรุงเครื่องปรุงมันจะไม่ซึมเข้าเนื้อหมูพี่ ใส่หมูแล้วใส่เครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้ตามได้เลยรสชาติของไส้จะจัดจะเข้มข้นเลยนะครับพี่เวลากินเปล่าๆจะรู้สึกว่ารสจัดเกินไปนั่นคือรสชาติที่ถูกต้องนะครับถ้ากินเปล่าๆแล้วพอดีไปเจอไข่จะจืดนะครับบอกเทคนิคตอนทำไข่นะครับ ตอนทำไข่เนี่ยเราจะไม่ปรุงนะครับไม่ต้องไปใส่น้ำปลาไม่ต้องไปใส่เกลืออะไรให้มันเค็มนะครับเพราะไข่ที่มันจืดแล้วเนื้อหนาอร่อยจะมาตัดกับรสชาติของไส้ที่เข้มข้นผัดไปหน่อยๆลวนให้มันแห้งหน่อยให้มันหอมให้มันเข้าเนื้อใส่น้ำมันเล็กน้อยเหมือนเดิมจะใช้เนยก็ได้เพิ่มความหอมนะครับผม ถ้าไม่ใส่น้ำมันนั่นคือเหตุผลที่หลายๆคนทำแล้วไม่อร่อยไข่มันด้านไข่มันเหนียวเพราะฉะนั้นมันต้องมีน้ำมันหน่อยแต่น้ำมันพอประมาณผมใช้ไข่สองฟองถ้าพี่ใช้เบอร์ใหญ่มากๆอาจจะฟองเดียวได้อันนี้ผมใช้เบอร์เบอร์ เอ็ม เบอร์ เอ็ม ค่อนข้างเล็กกระทะต้องร้อนนะครับถ้าไม่ร้อนไข่มันจะด้าน แบบนี้เลย เนี่ยเลยพี่เห็นไหมไข่ไม่ได้แล้วไข่ฟูแล้วเห็นไหมทางที่ไม่ต้องมีน้ำมันเยอะเลยไข่เราก็ฟูแล้วมากๆเลยพี่เนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยห่อยังไงนะครับพี่พี่หาเขียงมาใบหนึ่งถ้าเป็นกระทะทั่วไปผมไม่รู้แต่ถ้าเป็นกระทะผมมันแค่นี้มันหลุดแล้วไงพอมันหลุดเสร็จปั๊บพี่ก็เอามาห่อบนเขียงก็ได้แต่เวลาผมทำผมจะใส่ถ้วยแบบนี้ พี่เอาถ้วยมาใบหนึ่งทำแบบผมเนี่ยแล้วก็เอาไข่เนี่ยใส่ลงไปใช่ไหมใส่ไส้ลงไปเลยพี่ ครับใส่ไส้ลงไป เนี่ย อ่ะเป็นแม่มิงแม่มิงก็ห่อได้พี่พูดถูกไหมนะครับพี่แล้วก็เอาจานมาประกบตูดมัน ปั๊บแล้วพี่ก็กลับด้าน ไข่ยัดไส้ไม่มีไหลเลยถ้วยใบเดียวครับพี่ช่วยได้เลยแล้ววิธีผ่าโชว์ไส้นะครับเอามีดมาแล้วผ่าสี่พี่ผ่าแบบนี้
กรรไกรก็ได้
อืมกรรไกรก็ได้มีดก็ได้นะแบบนี้ อืม เรียบร้อยแล้วนะครับพี่ไข่ยัดไส้น่ากินมากๆอ่ะ เนี่ยพี่แล้วเราทำเองอ่ะเวลาเราไปซื้อเขาเขาชอบหวงไส้เราไงเราทำเองดีกว่า
รสไม่จัดไปค่ะกำลังพอดีเลย
ไม่จัดใช่กำลังพอดีก็คือเคล็ดลับสำคัญก็คือไข่อย่าปรุง
ส่วนใหญ่ถ้าไปกินข้างนอกอ่ะจะเจอกลิ่นรสดีแรงมาก อันนี้เราไม่ได้ใส่ก็โอเค
อ่า ก็เวลาทำทำอ่ะก็คือไส้อ่ะปรุงรสจัดแต่ไข่อย่าปรุงแล้วมันจะตัดกันพอดี อืมอร่อย กระทะเชฟบุ๊คสุดยอดเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจากประเทศเกาหลีนะครับทำมาจากวัสดุไทเทเนียมพลัสและก็กราฟีนนะครับผมร้อนเร็วกว่าเพชรถึงสองเท่าทนทานกว่าเหล็กถึงห้าเท่าทำเมนูไหนก็ไม่ติดใช้ไฟแรงก็ไม่มีปัญหาและก็ใช้ได้กับเตาทุกชนิดไม่เป็นอันตรายกับร่างกายมนุษย์ผลิตโดยบริษัทแฮปปี้คอเกาหลีของแท้แน่นอนใครที่สนใจอยากทำอาหารสนุกทำอาหารปลอดภัยนะครับผมติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับผมเรามีโปรโมชั่นดีๆรอคุณอยู่ครับ